สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่นานๆทีจะมีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันสักทีสำหรับนางเอกสุดสวยอย่างแอฟทักษอรและแฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างนนกุลชานนท์ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดแตก เมื่อมีภาพคู่สุดน่ารัก หลุดออกมาให้ได้เห็นอีกครั้ง โดยหนุ่มนนกุลควงสาวแอฟทักษอรมาในลุคชิลๆพร้อมกับเกี่ยวก้อยกันไปร่วมยินดีกับนุ่นพิชชาธรน้องสาวสุดที่รักของหนุ่มนนกุลนั่นเอง ในโอกาสเปิดกล้องซีรีส์ล้านวงโคจรเดอะซีรีส์งานนี้พิเศษสุดๆ เพราะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มนนกุลมาร่วมเฟรมด้วย บรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น ภาพที่ออกมานั้นบอกเลยว่าน่ารักละมุนหัวใจ เป็นความรักที่หวานแบบไม่หวือหวา แต่ชวนให้คนดูยิ้มได้ไปตามๆกัน งานนี้แฟนๆต่างก็ลุ้นกันว่า สเต็ปต่อไปของทั้งคู่นี้จะถึงคิวภาพวันแต่งงานเมื่อไหร่ ต้องบอกว่ารักครั้งนี้ของแอฟและนนกุลอาจจะเงียบๆ แต่ความหวานเพียบเลยนะคะ อย่างไรก็ตามรอลุ้นข่าวดีไปพร้อมๆกันนะคะ